หลักสำคัญสำคัญ ในการภาวนานั้นก็มีไม่มาก แต่วิธีแก้ใจไม่สงบมีมากวิธีทำสมาธิมีไม่มาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ในพระสูตรหนึ่ง ท่านหมายถึง ให้คำนึงถึงจิต ถึงอารมณ์ถึงสติ สามประการนี้คือหลักการทำสมาธิ จิตคือได้แก่ผู้นึกผู้คิด อารมณ์คือจิตที่ไปนึกถึงอะไรสิ่งนั้นเป็นอารมณ์ และผู้ดูอารมณ์หรือดูจิตคือสติระลึกได้ สามอย่างนี้เป็นข้อสำคัญสมมติว่า จิตของเรานึกว่าพุทโธพุทโธ พุทโธเป็นอารมณ์ของจิต มีสติคอยคุมอยู่อย่าให้จิตเผลอให้นึกพุทโธอยู่เสมอ สติคุมจิตไม่ให้เผลออยู่ตลอดไปจิตก็สงบเป็นที่สุด สามประการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น เราจะภาวนาหรือทำสมาธิในที่ใด นึกถึงจิตผู้นึกผู้คิด และเราจะเอาอะไรเป็นอารมณ์สิ่งที่เป็นอารมณ์ดีที่สุดก็คือพระพุทธเจ้าได้แก่พุทโธ พระพุทโธผู้รู้ผู้เบิกบานผู้ตื่นแล้วผู้พ้นภัย ผู้รู้ คือรู้แจ้งเห็นจริง ผู้ตื่นแล้ว คือหมายความว่าพ้นจากกิเลสแล้ว มีสติปัญญาอยู่เหนือกิเลสกิเลสครอบงำไม่ได้ ผู้เบิกบาน หมายความผู้ที่มีความสุขกิเลสตามรังควานท่านไม่ได้ ผู้พ้นภัย ภัยที่เกิดจากกิเลสกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะหรือโลภโกรธหลงราคะโทสะโมหะตามรังควานท่านไม่ได้ ภัยเหล่านี้ต้องพินาศไปเองเพราะจิตของท่านหลุดพ้นที่เรียกว่าพุทโธ เพราะฉะนั้นนึกถึงพุทโธ ก็นึกถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ จิตของเราก็จะตรึกถึงพุทโธ เรียกว่าจิตมีพุทโธเป็นอารมณ์ ระวังอย่าให้เผลอด้วยความมีสติเพียงเท่านี้ชื่อว่าทำสมาธิ นึกว่าไปพุทโธจิตที่นึกว่าพุทก็มีสติรู้จิตนึกว่าโธก็มีสติรู้ นึกพุทโธพุทโธย้ำๆซ้ำๆมากๆไว้อย่างนี้ ทำให้มากๆได้เท่าไรก็ยิ่งเป็นความดี ยิ่งเป็นบุญเป็นกุศลสงบหรือไม่สงบก็ไม่เป็นไร ขณะที่จิตของเรานึกว่าพุทโธนี้จิตของเราเบิกบานจิตของเราเป็นกุศล ถ้าเราไม่นึกพุทโธจิตของเราไปนึกอะไรร้อยแปดพันประการ เพราะฉะนั้นละเลิกจากอารมณ์ร้อยแปดพันประการเหลือเพียงแต่พุทโธจิตจึงได้บุญ จิตก็จะสงบ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ รักษาอารมณ์คือจิตของตนให้สงบอยู่กับพุทโธดังในกล่าวมาแล้วให้นานๆก็จะเป็นกุศล ในชีวิตของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นจงตั้งใจปฏิบัติต่อไป